ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก 2 ครับหรือประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ครับ ประจำวันเสาร์ที่ 13 มกราคม พุทธศักราช 2567 ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับพญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านม้าคะนองศึกครับแพร่ยูไนเต็ดครับ พญาไก่ชนหนองบัวพิชญ FC ครับประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลข 5 ครับอเล็กซานดราคาปิโซดาหมายเลข 7 เคนโตะนางาซากิหมายเลข 9 จาเดลคาปิซาโนทางด้านเจ้าบ้านหนองบัวพิชญ FC จะสามารถทวง 3 แต้มคืนมาได้หรือเปล่านะครับหรือจะเสีย 3 แต้มให้กับทางด้านแพร่ยูไนเต็ดหรือว่าจะแบ่งแต้มกันไปครับ ตอนนี้คิกออฟแล้วครับเป็นทางด้านแพร่ยูไนเต็ดครับได้เริ่มเกมก่อน เปิดมาลูกนี้จาเดลเก็บได้แล้วยิงลูกนี้ยังติดเซฟของทางด้านศิริวัฒน์ครับ บอลยังกลับมาอยู่ของทางด้านแพร่อัธวิทย์เปิดมาลูกนี้พักออกแล้วยังไงครับได้ก่อนโทษล็อกหนึ่ง แล้วก็ล้มไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับให้สัญญาณแล้วมองเพื่อนแล้วคลอสเข้ามา ลูกนี้โอ้โห หลุดไปหมดเลยครับ ตุมมานี่ จาเดลมาให้ จูเนียร์ลงไปทางซ้าย ชาวินลอดมาตรงนี้จูเนียร์แล้วก็ เป็นประตูครับโอ้ เจ้าบ้านได้เฮเลยครับ1-0ครับจากหมายเลข 93 ครับจูเนียร์บาติสต้าครับที่ผ่านมาครับโดนนำก่อนแล้วก็ตามเอาชนะได้ครับยกเว้นแค่นัดล่าสุดนะครับก็ไม่ได้แต่ว่าในวันนี้ครับสามารถเปิดสกอร์ได้ก่อนครับ จากหมายเลข 93 ครับจูเนียร์บาติสต้าครับอเล็กครับอเล็กแทงเข้ามาที่จูเนียร์ บาติสต้า เสียบอลไหมครับให้กับทางด้านแพร่ แล้วก็เอต้าแทงมาตรงกลางแล้วก็เพชรครูซ คืนแล้วก็มา แล้วก็ลองยิงลูกนี้แล้วก็โอ้โหเป็นประตูครับ ลูกนี้เพชรครูซไปไม่ได้ก็ไหลคืนกลับมาที่กิติไกรครับแล้วก็มาที่เดชาครับ ยิงจากนอกกรอบเขตโทษแล้วก็ กิติคุณเปิดบอลยาวขึ้นมา แล้วต่อมาลูกนี้ โอ้จาเดลครับ โอ้ ต่อมาได้สวยครับแล้วก็จังหวะสุดท้ายเป็นจาเดลครับแต่ว่ายังไปติดขาของผู้รักษาประตูศิริวัฒน์ครับแทงมาไม่ดีครับเคนโตะดักได้แล้วก็ไหลมาที่จาเดลจาเดลลากมา แล้วก็มองเมื่อแล้วคอสมาในกรอบเขตโทษได้โมง แต่ว่าไม่ตรงประตูครับออกหลังไป แล้วก็ผู้ตัดสินกิติศักดิ์พิกุลเงินครับ เป่าหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับอย่างไรครับ ก็ช่วงรองพักครึ่งยังไม่มีการเปลี่ยนตัวครับของทั้งสองทีม ครับคิกออฟเลยครับ มาอยู่ที่วีรยุทธ์ มาลูกนี้ คอสมาลูกนี้ จ่าเดียวไม่ถึงครับ เล่นสั้นๆกันครับแล้วก็ ไหลมาที่วิชิตคอสมาลูกนี้แล้วก็ได้โบงครับแล้วก็เป็นประตูไปเลยครับ โอ้โห ครับให้เจ้าบ้านได้เฮกันก่อนอีกครั้งนึงครับ โอ้ลูกนี้วิชิตครอสมาสวยครับแล้วก็วิรยุทธ์มงลูกนี้สบายสบายครับเข้ากรอบ ส่วนกับของทางด้านแพร่ยูไนเต็ดครับแทงมาลูกนี้ได้สวยครับเศรษฐวุฒิ แทงมาตรงกลางแล้วก็ ไม่เหลือครับโอ้โห ทางด้านแพร่ก็ได้ประตูตีเสมอ2-2ก็ มาทำประตูตีเสมอให้กับแพร่ยูไนเต็ดได้ครับ2-2ครับโอ้โหเศรษฐวุฒิไหลมาดีครับแพทริกครูซว่างๆโล่งๆเลยครับ ก็เข้ากรอบง่ายๆก็เป็นประตูไปเลยครับ เปิดมา จะเดี๋ยวไม่ถึงแล้วก็โอ้เข้าไปแล้วครับ ได้ประตูขึ้นนำอีกรอบนะครับของด้านเจ้าบ้านครับ โดยผู้เล่นหมายเลข10ครับ ทั้งได้ขึ้นนำทั้งตีเสมอ แล้วก็ ลูกนี้ครับ อนาวินเปิดมาจ่าเดียวไม่ถึงอาเล็กมงได้แล้วก็จบที่ชาวินศรีจันทร์ครับ โอ้ชาวินศรีจันทร์ ได้เฮอีกรอบครับ สตวัต เดชาการตะไนมองแล้วก็คลอสเข้ามา หาบอลไม่เจอแล้วก็ยิงลูกนี้ จะเลือกยิงเองหรือจะเล่นลูกสูตรเปิดแล้ว จบสกอร์ยังไง เคนโตเลือกยิงเองครับแล้วก็ ลูกเตะมุมของทางด้านแพร่ยูไนเต็ดครับ จะสามารถตีเสมอ3-3ได้หรือเปล่า มองแล้วเปิดเข้ามา โดนสกัดออกไปได้แต่ยังไม่ขาดมีเทล2ยิงแต่ว่า ข้ามคานไปครับ แล้วก็ผู้ตัดสินกิติศักดิ์พิกุลเงินครับเป่า หมดเวลาการแข่งขัน90 นาทีสำหรับการแข่งขันในวันนี้ไปเลยครับ โอ้ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านครับหนองบัวพิชญเอฟซีครับเอาชนะทางด้าน ม้าคะนองศึกครับแพร่ยูไนเต็ดครับไปด้วยสกอร์3-2ครับ